สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้คุณผู้ชมทุกท่านกลับมาอยู่กับ JP PODcast อีกแล้วครับ
อี พี ที่ไหนครับ
อี พี ที่เจ็ดครับ คุยโม้ไทยลีกเรา
<laughs> จำแม่น
อี พี ที่เจ็ดฮะ
จำแม่น
อาจจะมีกลิ่นละมุดบ้างนิดหน่อยฮะ
<laughs> เพราะว่าเมื่อกี้หน้าหอมีรถละมุดคว่ำ
อืมลำไยร่วงอะไรเงี้ยฮะ
อำนวยอากาศ
มีนิดหน่อยผลไม้รวมฮะ
อ๋อ นั่นแหละ
อี พี ที่เจ็ดครับมันไม่มีฟุตบอลลีกเตะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีคู่ตกค้างเมื่อวันพุธที่ผ่านมาคู่เดียว
ครับ อ่าครับ อ่าครับกลางสัปดาห์
แล้วก็สุดสัปดาห์เนี่ยเป็น เอฟ เอ ครับ
รอบเท่าไหร่ฮะ
อ่ารอบหกสิบสี่ทีมฮะ
โอ้ถือว่าเป็นไงฮะรอบหกสิบทีมถือว่ายังยังห่างไกล
โอ้ยยังห่างไกลครับ เพราะว่ารอบต่อไปเป็นสามสิบสองทีม ยังห่างไกลกับเข้าสู่รอบลึกๆ ก็ว่ารอบหกสิบสี่ทีมเนี่ยจะเป็นรอบที่แบบว่าทีมจากอ่าอเมเจอร์ลีก ทีมจากออมสินลีก
อ่า
ทีมจากไทยลีกสองเนี่ยจะได้มาเจอกับทีมจากไทยลีกหนึ่งแล้ว
ครับ
เพราะว่าทีมจากไทยลีกหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ผ่านรอบคัดเลือกมาอัตโนมัติ
อ่า อ่าใช่ใช่แล้วเป็นไงฮะทีมจากไทยลีกหนึ่งเหลือรอดเหลือรอดครบไหมฮะ
อ่า เรียกได้ว่ามาตามนัดทุกทีมครับ
ยกเว้น
โคราชครับ
พวกมันเจอกันเอง
นครราชสีมามาสด้า เอฟซี
เออ
ได้จับฉลากไปเจอกับสมุทรปราการซิตี้ครับก็เลยตัดกันเอง
เออว่าค่ะ ไม่ว่า <laughs> โชคโชคร้ายไป
โชคร้ายไป
แล้วก็คาบ้านด้วยโค้ชโจก็รู้สึกเซ็งๆเพราะว่าในบ้านก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลย
อ่า ใช่ใช่ใช่ ในลีกนี่ยังไม่ชนะใครเลย
ใช่ในลีกในลีกก็ยังไม่เจอก็ถือว่าอาการในบ้านไม่ค่อยดี
อ่า ทีนี้มาพูดถึงว่า สามสิบสอง ทีมรอบต่อไปเนี่ย ที่เราบอกว่าไทยลีกเนี่ยเข้าตบเท้าเข้าครบเลย ขาดแค่โคราชเนี่ย
อ่า
เรามาดูดีกว่าว่าไทยลีกสอง แล้วก็ออมสินลีกกับอเมเจอร์ลีกเนี่ย มีทีมไหนเนี่ยเข้ามาบ้าง
อ่า
อ่า เพราะว่าออมสินลีกกับอเมเจอร์ลีกเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าเขาจะได้เข้ามาเจอกับไทยลีกในรอบต่อไปเนี่ย
ที่มีเคยมีมามืดใช่ไหม
มีมามืดมี
เมื่อเมื่อเมื่อสองฤดูกาลก่อนว่าเชียงรายเอ้ยเชียงใหม่หรืออะไรยังนะ
อ่า ก็เดี๋ยวต้องมาดูดีกว่าว่าไทยลีกสอง ออมสินลีกกับอเมเจอร์ลีกเนี่ยมีใครมาหลุดมาบ้างฮะอ่ะคุณจุนเริ่มเลยฮะ
อ่า มีเนี่ยหนองบัวพิชยะเอฟซี
อ้าวจ่าฝูงครับจ่าฝูงไทยลีกสอง
นะครับผม ฟอร์มดีขนาดนี้ก็ต้องอยู่ราชนาวี
อ่า อ่า อดีต อดีตเขาเรียกว่าอดีตหน้าเก่าไทยลีก
นี่ ห่างหายจากเวทีไทยลีกไปนาน
อ่า
เชียงใหม่ เอฟ ซี ครับทีมนี้
อ้าว น้องใหม่ทีสองฮะ
น้องใหม่ดีต่อน้อง
ปีที่แล้วอยู่ทีหนึ่ง
อยู่แล้วไม่รอด
ไม่รอดครับ
แต่ว่าฝากรอยแค้นไว้นะอย่าย้ำแค้น
อ้าว ก็บุรีรัมย์บอกจะชูแชมป์ในบ้านนะครับ
เป็นไงฮะ
ออกไปเยือนก็ไม่ได้ชูดีครับ
เรียบร้อยตายห่า
อ่า
แล้วก็ เอ็ม โอ เอฟ ศุลกากรตรงนี้ฮะลาดกระบัง
น่าจับตาดู น่าจับตาดู
ที่ว่าโค้ชโย่งนี่มีข่าวที่จะย้ายไปเชียงใหม่ด้วยแต่ว่าก็ออกมาสยบข่าวลือว่ายังอยู่ครับ
อ่า ยังอยู่ครับ แต่โค้ชโย่งพูดแล้วนะ
ว่า
มีเชียงใหม่เนี่ยติดต่อมาจริง แต่ว่าผมอยู่ศุลกากรต่อ
ใช่ ดีอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็นี่ฮะลำปาง เอฟ ซี
อ่า ก็น้อง น้องๆไทยลีกสอง
ใช่แต่ว่าอ่ายังไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาสัมผัสเวทีไทยลีกสักทีนึง
อ่า ใช่ครับ
แต่อยู่มานานนะอยู่อยู่อยู่ไทยลีกสองมานานก็มีประมาณห้าทีมฮะที่ได้เข้ามา
ถูกต้องถูกต้อง อ่าจากไทยลีกสอง มีห้าทีมฮะ
ส่วนที่เหลือก็จะเรียกว่าม้ามืดเลยดีกว่า
อ่า เป็นออมสินลีกกับอ่าอเมเจอร์ลีก
อเมเจอร์ลีกอเมเจอร์ลีกนี่มาสองทีม
อเมเจอร์ลีกเนี่ยเราเรียกว่าเป็นลีกเขาเรียกว่าลีกมือสมัครเล่น อ่าฮะ
คือไม่ใช่นักเตะอาชีพ มีนักเตะอาชีพเล่นด้วยแหละ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะเขาเรียกว่าตามการเดินสาย
อ๋อ
อ่าแล้วเห็นว่ามีแววจะเล่นลีกได้เนี่ย เขาก็จะส่งทีมแข่งขันในทีทีห้า
ที่ห้า
อ่าอเมเจอร์ลีกพอแข่งอเมเจอร์ลีกเนี่ย ก็จะเลือกตัวแทนของแต่ละภาค
ครับ
อ่า แล้วหลังจากนั้นก็จะได้ไปแข่งใน ผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาเรียกว่าถ้วยถ้วยขอหรือถ้วยคอสักอย่างหนึ่งแหละเสร็จแล้วถ้าเกิดได้แชมป์จากถ้วยนั้นน่ะ
อ่าอ่า
เขาจะได้ปรับขึ้นมาเล่นในออมสินลีกที่เป็นลีกอาชีพอันนี้ถือว่ายังไม่เป็นลีกอาชีพสำหรับอเมเจอร์ลีก
อ๋อ อ่า
อ่า หลุดเข้ามาสองทีมเลยนะ
ก็
ถือว่าน่าสนใจ
น่าสนใจแต่ว่าถ้าจับไปเจอไทยลีกก็น่าเหมือนกัน
ใช่
น่า
น่าสนใจเหรอฮะ
น่าจะไม่รอดนะทุกคนนะน่า
<laughs>
น่าจะไม่เหลือฮะแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะพลิกได้เพราะมันคือเกมฟุตบอลนัดเดียว
อ่า ถูกต้อง แล้วที่สำคัญรางวัล
เท่าไหร่ครับที่หนึ่ง
ยั่วยวนใจครับที่หนึ่งได้ห้าล้าน
ครับ โอ้โห
แถมยังได้สิทธิ์ไปเล่น เอ เอฟ ซี อีกต่างหาก
ก็คือสองต่อเลยนะปีสองปีสองพันยี่สิบสอง
สองต่อแต่ว่าอ่า เอ เอฟ ซี ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของ
ปีนี้
ปีนี้จะเป็นปีหน้า
คืออันนี้เรามองไงง่ายๆเลยนะกำไรนะเพราะว่า แข่งไม่กี่นัดอะถ้าเทียบกับไทยลีกที่มันแข่งกูเอาเดือนเอาตาย
อ่า ถูกต้อง
นี่เงินเงินรางวัลครึ่งหนึ่งของไทยลีกได้เลยนะห้าล้าน
ใช่ฮะ
แล้วได้ไป เอ เอฟ ซี ด้วยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มคืองี้ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ใช่ ถูกต้องครับ แล้วโดยส่วนแบบโดยส่วนมากนะ
ตั้งใจ
ทีมที่เป็นทีมรองบอลของทีมไทยลีกหนึ่งเนี่ย
อ่า
เขาจะได้เป็นเจ้าบ้านด้วย
อ่าใช่
ด้วยความที่เขาได้เป็นเจ้าบ้านเนี่ย
ก็มีโอกาส
คือ เหมือนเขาเขาเป็นได้โอกาสเสร็จแล้วเขาก็ได้เงินได้เงินค่าตั๋วเข้าชม
อ่า
อ่า ถึงแม้ว่าปีนี้เขาจะตัด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ก็เถอะ แต่อย่างน้อยเนี่ยได้ตั๋วทีมเยือน
อืม
อ่า ถ้าแบบอย่างแข่งพวกออมสินลีกด้วยกันทั่วๆไปเงี้ย ตั๋วทีมเยือนก็อาจจะได้แบบไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ใช่ แต่พอเราได้จับเจอทีมไทยลีกเนี่ย โอ้โห ค่าตั๋วทีมเยือนเนี่ยได้เยอะนะ
อ่า
อ่า
ก็ถือว่าดีนะเพราะว่ามันมันก็ว่า
ใช่ใช่
เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปกติคืออ่าทีหนึ่งกับทีสองถ้าเป็นในลีกเนี่ยมันไม่เจอกันอยู่แล้ว
ใช่
แต่บอลถ้วยเนี่ยมันเหมือนกับเปิดมิติในการให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์
ถูกต้องครับ
เช่น เรียกว่าไงอ่ะทีมเนี่ยสตาร์ดังมากเลยกับทีมที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเพิ่งสร้างทีมมันก็เรียกแฟนบอลเข้ามาดูได้ยิ่งยิ่งตามท้องถิ่นจะเห็นเลยว่า
อ่า ถูกต้อง
อื้อหือคนนี่ล้อมล้อมรอบเต็มสนามเลยนะ
อ่าใช่
ช่วงเนี้ยผมเห็นนะเมืองกาญจน์ เอฟ ซี อ่ะ
เอ้ยโอ้โหเมืองกาญจน์เขา <coughs> ทีมออมสินลีก
เออ
สตาร์เขามีคุณสุชาวนุชดุ้มอ่ะ
ใช่แล้วมีเยอะนะ
อ่า
เล่นไปเยอะมากนะ
รู้สึกจะมีเอกภูมิโมทาลุงโลดด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
มีนี่ ดิยุบิลัมด้วย
อ่า คือน่าจับตามองอ่ะ
คือคือย้ายจากทีหนึ่งมาเล่นทีสามได้เลยแสดงว่าทุนหนาพอตัวนะ
ทุนหนาทุนหนาทุนหนา
แล้วก็รู้สึกว่าฟอร์มดีอะยิงคู่แข่งทียิงเป็นขี้เลยอะยิงทีเจ็ดศูนย์สิบเอ็ดศูนย์ยิง
อ่า อ๋อล่าสุดมีคนรู้จักผมเขาเล่นทีห้าเขาเล่นอเมเจอร์ลีกแล้วเขาจับไปเจอเมืองกาญจน์
ฮะ เป็นไงฮะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเจอกันนะเมืองกาญจน์
<laughs> ก็เห็นอยู่อะโดนเกือบโหลนะ
เก้าศูนย์มั้งฮะถ้าผมจำไม่ผิด
โอ้โห เละเทะเลย
สู้ไม่ได้หรอกก็ชื่อชั้นของนักเตะสมัครเล่นกับนักเตะอาชีพอ่ะมันยังมีความห่างกันอยู่แหละแต่ถามว่ามันเป็นข้อดีคือได้ประสบการณ์
ใช่ ก็ นะครับ
เออ
แล้วจริงๆก็มีมีมามืดที่
นักเตะเนี่ยถูกดูจับตามองในรายการอย่างเงี้ยขึ้นมาเยอะอย่างเหมือนกันว่าเออฟอร์มดีนะฟอร์มดีแมวมองก็จับตามอง
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
ซึ่งอ่าฟุตบอลที่เตะหลักๆเนี่ยจะมีประมาณนี้ซึ่งอาจจะมีก่อนหน้านั้นก็คือไอ้ฟุตบอล ที่เชียงรายเจอเทโร
อ่ะตกค้างตกค้างเป็น
ที่ จบแค่หนึ่งศูนย์
อ่ะเชียงรายบุกไปชนะเทโรหนึ่งประตูต่อศูนย์
ซึ่งอ่าเชียงรายก็หมุนตัวเล่นนั่นแหละ
ใช่แล้ว พอบิวเจ็บเนี่ยเห็นส่งผลเลยคือเกมลุก
อ่า
ปฏิปต่อยากชาชาเล่นคู่กันกับอาคารวินสวัสดีเนี่ย
ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ไม่ค่อยไม่ค่อยลงล็อกเพราะว่า คือไม่ใช่บราซิลด้วยกันด้วยแหละส่วนหนึ่งแล้วก็
แล้วก็สไตล์มันสูงสูงคล้ายๆกันนะมันไม่
เออคือ เป็นตัวพักบอลทั้งคู่อ่ะเขาไม่มีตัววิ่งไม่มีตัวพักแล้วตัวทะลุขึ้นไปอย่างเงี้ยก็อาจจะเล่นยากนิดนึง
อืม แต่บิวนี่หายเจ็บกลับมายิงจุดโทษให้นัดล่าสุดที่ชนะสองหนึ่งนะ
อ๋อเหรอ
ใน เอฟ เอ ครับ
อ๋อ
ถือว่าหือจับอยู่เหมือนกันเอฟเอครับหือจับอยู่เหมือนกันหือจับอยู่หลายทีมทำไปเล่นไป
ถ้านั้นผมไม่ดูนั้นผมไม่ได้ดู ท่าเรือป่ะฮะ
โอ้ท่าเรือนี่เรียบร้อยเลยฮะ นี่จริงๆจริงๆจริงๆก่อนเกมนะท่าเรือต่อเขาอยู่สองเมตร
<laughs> ท่าเรือเนี่ย เห็น line up ปะ
สองเฮ้ย <laughs> คิด ดู
line up แบบผมพูดแบบขอโทษแฟนบอลระยองเลยนะ
เออ เอ อ
line up ดีกว่าสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของระยองอีก
ใช่
คือส่งแข่งทีหนึ่งได้อีกทีมอ่ะ
ใช่โผล่แล้วที่เป็นตัวจริงกลางโผล่มานี่เด็ดๆทั้งนั้นเลยมีที่เจ้าวีที่ตาทรมีอดีศรพรหมรัก
เออ
มีชาลิวชับปุย
อ่ะ
ถูกไหมมีณัฐวุฒิสมบัติโยธามีดีๆทั้งนั้นมีธนาสิทธิ์ศิริพลาเนี่ย
ใช่
คือตัวมันฟูลมากๆ
ถูกต้องครับ
กับการแบ่งทีมเล่นได้เลยคือเอาจริงอะทีมเนี้ยแล้วมันก็ซ้อมกับทีมหลักได้เลย
ใช่
ซึ่งอ่า ไปเจอกับรู้สึกจะเจอบางกอก เอฟ ซี
อ่าสำหรับสำหรับเชียงรายเออไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ท่าเรือ
ท่าเรือท่าเรือ
ก่อนเกมเนี่ยอันนี้พูดในฐานะที่เป็น นักลงทุนแล้วกัน นักลงทุน
อ่ะเรียกว่าทำงานพาร์ทไทม์ดีกว่าพาร์ทไทม์เก้าสิบนาที
ไม่ไม่ไม่เราดูเฉยๆเราดูเฉยๆเราไม่ยุ่ง
อ่า ใช่ใช่
ท่าเรือเนี่ยเหมือนกับถ้าแข่ง
มึงไปลงทุนกันอะไรวะ
ถ้าแข่งวิ่งเนี่ยแข่งวิ่งเนี่ยต่อเขาอยู่สองเมตรให้เขาอยู่สองเมตรเลยนะ
เออ
โอ้เริ่มมาโดนเขานำ
น่ะแล้วเริ่มมาโดนเขานำเสร็จปุ๊บตัวเองมีความเร็วไงแต่ว่าประมาทหน่อยก็แซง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 พอเริ่มรู้สึกว่าเออน่าจะห่างแหละ
อ่าอ่าแล้วแซง แซงปุ๊บพอแซงสองหนึ่งปุ๊บวิ่งพวกโดนสองสอง
ผ่อน เออ
ก็คือพอใช่พอสุดท้ายก็คือต้องส่งพวกตัวหลักลงมาหน่อย
พวกไปผ่อน อ่า
ก็ ชนะไปด้วยสี่ประตูต่อสอง
อ่า
ถือว่าเขาเรียกว่าไงมันก็ไม่ควรที่จะเหนื่อยเหนื่อยเกินเหตุ
ใช่ถ้ามองกลับไปในมุมอีกมุมหนึ่งอย่างเมื่อวันอาทิตย์ชลบุรีบุกเยือน บุกเยือนกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
โซโลทอสโซโลตอสโซโลตอส
อ๋อสลตอสใช่ฮะ
อ่าเจ็ดศูนย์นะฮะแฮตทริก
เห็นว่าแฮตทริกแฮตทริกด้วย เออ ลือผมจริงๆทีมไทยลีกถ่ล่มเยอะนะบุรีรัมย์
อา อ่ะบุรีรัมย์
ยิงไปเก้าศูนย์ไหม
ยิงไปเก้าศูนย์ไม่เท่าไหร่ครับ
มี
ลุงเนบอกว่า
ถ้าแพ้
ถ้าแพ้สมุทรสงครามที่มาจากออมสินลีกอะ
ฮะจะโดน
หักห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงินเดือน
โอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน
อ่า
เดือนเดียวใช่ไหม
ไอ้
เออ
ผมจำไม่ได้นะว่าเดือนเดียวหรือเปล่า
แต่เดือนนี้ผลงานแย่มากเลยจริงก็
เออ
ถ้า
กระตุ้นหน่อยแหละ
กระตุ้นหน่อย
กระตุ้นหน่อยแหละ
ซึ่งจริงๆแค่มันจิตวิทยาแหละ
ใช่มันมันก็เป็นจิตวิทยาที่กระตุ้นเขาแหละเออ
ไม่รู้ทำจริงหรือเปล่า
ถ้าทำจริงบอกลุงเนว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั้นเอาแบ่งพวกผมก็ได้นะ
เปอร์เซ็นต์เดียวพอ นิดเดียว
อ่า
ก็มันจะประมาณนี้กับอ่า
บอลที่เตะไป
บอลเลยครับส่วนข่าวรอบรอบสัปดาห์
รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาฮะ
ข่าวใหญ่ๆบูมๆเลยก็น่าจะเป็นข่าวแบงคอกได้โค้ชใหม่ไหม
อ่ะใช่แบงคอกประกาศครับแต่งตั้ง
แบง
โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานฮะลาออกจากการเป็นผู้ช่วยอากิระนิชิโนะมาคุมทัพแบงคอกยูไนเต็ดฮะ
ครับ ครับ ถือว่าน่าจับตามองนะเพราะว่าโปรไฟล์ดีกรีมีเคยคุมไทยลีกมาประสบการณ์พร้อมเพียบพร้อม
เริ่มจากการคุม บี ซี เทโรที่เป็นลูกหม้อ
ครับ
โยกไปคุมสระบุรี
พาสระบุรีเลื่อนชั้นได้ไหม
สระบุรีรุ่นชั้นพาสระบุรีรุ่นชั้นทำผลงานในไทยลีกได้โอเค
ครับ
ลาออก แล้วก็ย้ายมา เอส ซี จี เมืองทองเอ้ย ไปคุมตำรวจก่อนปะ
เหมือนคุมคุมสักทีมหนึ่งก่อนไม่ใช่
เพื่อนตำรวจเพื่อนตำรวจ
อ่า
เพื่อนตำรวจอ๋อต่อจากโค้ชแท็กอรรถพลปุษปาคม
อ่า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 
แล้วก็มาคุมเมืองทอง
เมืองทองโหแล้วเมืองทองชุดนั้นที่โค้ชแบนคุมนี่ก็ ทีมดีมดีมทีม
สไตล์เราดังครบ ดีมทีมครับก็
ทีมทีม
สามทหารเสือจากเทโร
อ่าย้ายมา
อ่า
หมดมี
มีเจ
มี
ม
ตั้ม
ี ตั้มธนบูรณ์มี เอ เค ไนน์
อ่า แล้วก็ แล้วก็เสริมหลังๆมาด้วยมีธีราทรมา
อ่าใช่
ใช่ไหม
ธีราทร
ในช่วงเล็กหลังงานอ่ะ
ใช่ใช่ช่วงที่ งอนกันกับพ่อเน
อ่าแต่ว่าตอนนี้ก็เคลียร์กันแล้ว
นิดหน่อย เรียบร้อยแล้วเขาก็ยกมือไหว้กันเรียบร้อยแล้ว
ก็น่าจับตามองสำหรับแบงค็อกยูไนเต็ดเพราะว่าเขากลับมาใช้โค้ชไทยอีกแล้ว
อ่า
แล้วนักเตะบางคนก็ เคยผ่านมือโค้ชแบนมาเหมือนกัน
ใช่ครับพิรพัฒน์โนชชัยยาก็เคยผ่านมือโค้ชแบนที่ตองโดก็เคยผ่านมือโค้ชแบน
ด้วย ที่ต้องโด ชนะนันนี่เคยไหม
ฉะนั้นน่าจะเกาอยู่ช่วงหนึ่งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีผ่านมาบ้างแหละ
ใช่ไหม อ่า
แต่ยังไงก็เคยผ่านมือในทีมชาติมาแล้วอะไม่ว่าจะเป็นอย่างพี่แคมป์สารวัตรเดชมิตรก็เคยผ่านมือกับ
อ่าอ่าใช่ใช่ ได้โปรเก้านั้น
อ่ะปกเกล้านั้นก็เคยผ่านมือมา
หลายๆคนก็คือมีชื่อของแบงกอกเนี่ยฮะก็ เอ่ออาจจะได้ดึงศักยภาพตัวเองมากขึ้นโค้ชแบนอาจจะมองเห็นหรือว่าใช้นักเตะถูกถูกจุดแต่ว่าสิ่งที่โค้ชแบนพูดเท่าที่ผมได้ยินมาก็คือ
อืม
แบงคอกต้องแก้เกมรับอย่างด่วนเลยก็คือทุกคนต้องช่วยกันเล่นเกมรับ
อืม ใช่ใช่
ซึ่งปกติมาโน่เนี่ยมาโน่เวลาเล่นอ่ะทุกคนจะเน้นรุกมากกว่ารับ
ใช่ใช่เพราะ
คือจะคล้ายๆเจนคอปเมื่อก่อนอะที่ว่าเสียเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องยิงเขาให้ได้มากกว่า
อ่าใช่
ในยุคยุคที่กองหลังยังไม่ค่อยดี
ยุคที่เป็นมามาดูซาโก้จับคู่กับเดยันล็อบเลนฮะ
<laughs>
คือเสียไปเถอะหลังอาจจะเสียไปเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวเกมลุกยิงคืนให้อ่า
เออ อ่าน่าน่าต้องโฟกัสแต่จริงๆแล้วมันต้อง balance นิดนึงเพราะว่า
ถูกต้องครับ
ในวันไหนที่เกมรุกคุณไม่ทำงานเกมรับคุณต้องแน่น
ถูกต้อง
ซึ่งพอ มันก็เห็นได้ชัดว่า บี ยู ช่วงหลังๆที่แพ้มาคือเกมรุกไม่สมบูรณ์
อืมแล้วเกมรับก็ทำอะไรไม่ได้
แล้ว ถูกมันก็
ป้องกันตัวเองไม่ได้
มันก็เลยกลายเป็นผลงานเส้นโค้ชไปหนึ่งคน
เรียบร้อยฮะจริงๆก็เส้นคนที่สองด้วยแหละ <laughs> ดานิเอเล่ขัดตาทัพเขาก็ทำผลงานได้ไม่ดีอ่ะ
อ่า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  ก็น่าติดตามครับสำหรับ บี ยู ส่วนเรื่องโค้ชทีมที่เปลี่ยนโค้ชไปแต่ยังว่างๆอยู่เหมือนกันก็มีเชียงราย
ใช่ ใช่ครับหลังจากหมดสัญญากับโค้ชชาวญี่ปุ่น
ที่มี อ่ามีข่าวหนาหูอยู่นะว่ามีหลายตัวเลือกเหมือนกันเนื้อหอมอยู่อ่ะทีนี้
ใช่ ตอนนี้มีประมาณสาม สาม สาม สามรายที่มีข่าวกับเชียงราย
ครับ
หนึ่งคืออดีตโค้ชทีมชาติไทยวิลฟริดเชฟเฟอร์
ครับผม
วินนี่ของเราคนที่สองเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆมาโน่โพกิ้ง
ครับโพกิ้ง
คนที่สามก็เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆพร้อมกันกับมาโน่ก็คือโบดิซ่าบันโดวิช
อ่าครับ บาโดวิด ก็ต้องดูว่าเชียงรายจะ <coughs> เลือกแบบไหนเพราะว่าตอนนี้ก็เนื้อหอมอยู่แล้วเขาก็เลือกได้
อ่า ใช่ใช่แต่ผมอยากดูวินฟริดเชฟเฟอร์นะผมอยากเห็นเขาทำทีมสโมสร ถ้าเขาทำถ้าเราจำได้กันแฟนบอลไทยถ้าเกิดจำได้เนี่ยวินฟริดเชฟเฟอร์ตอนทำทีมชาติเนี่ย
อืม
เราบุกไปยิงออสเตรเลียได้นะ
อ่ะพี่มุ้ย
อ่าพี่มุ้ยยิงมาร์คชวาเซอร์
นี่มัน มันก็ช่วงแรกๆนะของเชฟเฟอร์อ่ะ
เขาก็โอเคอยู่นะ
อ่า
คือ สไตล์แต่ว่าก็จะเหมือนกันแหละเชฟเฟอร์กับกับมาโน่อะบอลเยอรมัน
เอ้ยจริงๆผมเคยเจอเชฟเฟอร์ด้วยนะ
เฮ้ย
ที่สนามชลบุรีสเตเดียม
ใช่อ่ะ
เมื่อก่อนผมตอนนั้นผมยังหัวเกรียนๆอยู่เลย
อ่า
ตอนยังม สี่มั้งขึ้นม สี่ นี่เจอเชฟเฟอร์มาดูผมจะไปยืนยืนถ่ายรูป ไม่อยากจะโชว์รูปอายเขา
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาตามดูครับว่าเชียงรายสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเนี่ย มาดามมาดามเดีย เอ้ยมาดามไฮ
มาดามหักไม่ได้พูดถึงมาดามเดียเลยเขาลาออกจากวงการฟุตบอลไปแล้ว
<laughs> มาดามเดียไม่ได้มาดามเดียไม่ได้ อ่า มาดามไฮกับบิ๊กฮันเนี่ย
<laughs> ครับ
เขาจะ จิ้มไปที่โค้ชคนไหนแต่ว่าสามคนเนี่ยต่างชาติล้วนเลยนะ
คนไหน ก็ น่าติดตามนะเพราะว่าช่วงหลังก็ต่างชาติมาหลายๆคนนะ
อืมแต่
เชียงรายเชียงรายก็ใช้ต่างชาติจะอยู่
เชียงรายแบบผมคิดถึง
โค้ชโจอ่ะ
พี่โจเออผมคิดถึงพี่โจที่ศักดิ์โพอ้น
นั่นแหละโค้ชโจก็นั่นแหละกุมหัวอยู่โคราชนั่นแหละ <laughs> ในบ้านยังไม่ชนะเลย
<laughs>
แล้วก็มีโปรแกรม
ประเด็นเด่นสุดท้าย
โปรแกรมที่น่าสนใจ
อ่าประเด็นประเด็นเด่นเลยเนี่ยอันเนี้ย
ที่ที่จะจะเตะสุดสัปดาห์นี้ครับ
ถูกต้องครับ
ก็คือเป็นโปรแกรมทีมชาติทีมชาติไทยของเราก็จะพบกับ ที พี แอล All Star
อ่า
ไทยลีก All Star นั่นแหละ
ไทยลีกไทยลีกออลสตาร์ไทยลีกออลสตาร์ที่มาโน่เป็นคนคุมด้วย
ครับ
แล้วก็เรียกได้ว่า เลือกนักเตะต่างชาติ สิบหก คนจาก สิบหก สโมสร
ครับ
บวกกับนักเตะไทย ในบางคนที่มาโน่สนใจ
ครับก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ทีมชาติไทยก่อนดีกว่า
ทีมชาติไทยกัน ทีมชาติไทยเนี่ยพูดก่อนเลยว่าจะขาดนักเตะถึงห้าทีมนะจากห้าสโมสรที่ไม่สามารถดึงเข้ามาได้เพราะว่ามีโปรแกรมเตะกลางสัปดาห์แล้วก็สุดสัปดาห์ด้วย
อืมอืม
ที่เป็นโปรแกรมตกค้างแล้วก็มีโปรแกรมที่ เอ่อลีกให้สิงห์เชียงรายที่จะต้องไปเตะ เอ เอฟ ซี ที่กาตาร์
อ่า
ครับทีมแรกเป็นระยองบุรีรัมย์ที่ต้องเจอกันใช่ไหม
อ่า ถูกต้องครับ
แล้วก็มีเชียงรายกับสุโขทัยที่ต้องเจอกันแล้วก็เชียงรายกับเมืองทอง
ที่ต้องเจอกันใช่ อ่า
รวมเป็นห้าทีมครับก็จะไม่มีนักเตะจากห้าทีมนี้เลย ซึ่งมันก็ดูไม่ฟูลทีมเท่าไหร่
ก็
เดี๋ยว
ถ้าถ้ามองมันไม่ฟูไหมก็ก็ไม่ฟูเพราะว่ากลางเนี่ยจะขาดพิธิวัฒน์จากเชียงรายละ หนึ่ง
ครับ
อ่า จากบุรีรัมย์ก็จะขาดพวกสุพนัทเหมือนตาสุภโชคสารชาติสุภชัยใจเด็ดอ่ะพวกนี้จะขาดไปละ
อ่า มีพวกนฤบดินทร์ด้วยแถม
อ่ะอาจจะมีนฤบดินทร์แถมไปอีกถ้าเมืองทอง ไม่มีมั้งครับ
หลิงคานเนี่ย
<laughs> โอ้ย ถามแฟนบอลเมืองทองดีกว่า
ไปอาจจะเป็นลูกรักโนะก็ได้
อ่าโอเคก็สลิงคานอ่ะสลิงคานสักหนึ่ง
แล้ว โนะก็ชอบของโนะอะ
สุโขทัยก็จะไม่มีอ่าที่เพิ่งติดมาอย่างนุกุลกิจกับพีรพงษ์เรือนนิน
ครับ
อ่าที่ได้ที่ได้ติดในรอบที่แล้วฟีฟ่าฟีฟ่าเดย์
ครับผม ระยองนี่มีไหมมี
ระยองอ่ะ พิทบูฮะ
ไอ้ยพิทบูมันอยู่นู่น
พิทบูอยู่ระยอง
ไม่พิทบูมันอยู่อีกทีมนึง
ก็ใช่ไง
ที พี แอล ไง
ใช่ไงแต่มันมันมีชื่อไงมันมีชื่อใน
อ่า
ที พี แอล ไงแต่มันเตะกลางสัปดาห์นะแต่มีชื่อในทีพีแอลไง
ก็เออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แหละได้อยู่ได้อยู่
เออ
ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยที่ผู้รักษาประตูนะมีชัดชัยบุตรพรหมมีวรวุฒิศรีสุภามีธนชัยหนูราชนี่เซอร์ไพรส์
อ่ะ เซอร์ไพรส์อยู่นะธนชัยหนูราชพี่เบียร์เนี่ยเพราะว่า
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ มาเลย
ตอนสมัยอยู่กับชลบุรีเนี่ยเขาเป็นมือสองจากชนินแซ่เอี่ย
เป็นมือสองนี่คือซื้อมาจากที่มีคนเคยใช้แล้วใช่ไหมฮะมือสอง
เออไม่ใช่คนละมือสองฮะเป็นผู้สสำรองฮะ
อ๋อ อ๋อครับ
เคยย้ายมาจากขอนแก่น เอฟซี
อ๋อ
ตอนนั้น
ก็คือประตูที่เขาโยนทิ้งยินดีรับครอบครองเป็นโกมือสอง
อ่ะคุณฟังเพลงเยอะไปฮะคุณจูน
อ๋อ เพราะอ่าแนวรับก็มีมานูเอลทอมเบียฮะจากทีมที่เกมรับดีดี
อ่า <laughs>
ทิตตองโดเงี้ยดีดี <laughs> ฟิลิปโรเลอร์
เอามายิงจุดโทษนะ
เกียรติศักดิ์เจียมอุดมจักรพันธ์ไพศวรรณนะฮะฉัตรมงคล
อ่า
เรือง
ธนโรจน์อ่า
ธนโรจน์นะฮะจากที่ไหนฮะ
จากชลบุรี เอฟ ซี ของเรานี่ฮะ
โอ้โหเด็กเป็นเด็กถือว่า
ส่วนตัวล้วนๆฮะ
สวัสดีกับน้องมัน
ส่วนตัวล้วนๆครับ
มีทิตวีอักษรศรีแล้วก็เหมือนกับว่าเรียกประวีนมาติดด้วย
อ่า อ๋อปวีตันตะ
ใช่ใช่
ตันทะเตมี
เตมีธนาที่มีของราชบุรี ส่วนกองกลางครับคราวนี้มีหน้าของพวก บี จี มาแล้วคราวที่แล้วขาดไปมีสารัตอยู่เย็นมีทิติพันธ์พ่วงจันทร์อานนท์อมรเลิศศักดิ์
อ่ะกลับมาละ
ม
อ่าจากบี
ี
ยู ก็จะมี
ทศวรรษลิมมนเสถียร
อืม
เด่นไหมใน บี ยู เด่นไหม
เด่นฮะเด่นเด่นอยู่ข้างสนามฮะ
เฮ้ยไม่มีลงตัวจริง
<laughs> ไม่ได้ลง
มีลงตัวจริงมีได้ยิงด้วย
นานๆจะลงสำรองทีแล้วก็นานๆจะลงตัวจริงทีทศวรรษผมว่าเสียของมากเลย
มีพีรดลฉ่ำรัศมีเจริญศักดิ์วงกร
เออ อ่ะกลับมาแล้ว
กฤษดากาแมนพานุพงษ์พลซานี่เห็นสองสองครั้งนะ
อ่ะกฤษฎากาแมนกับพนุพงศ์มาพร้อมกันละสองครั้งละ
ไม่รู้ว่าไปชอบชอบอะไรตัวเจ้าดิว
อ่า
ส่วนกองหน้าก็ไม่ไม่ผิดคาดครับ
เรียกร้องมานานเราสองคนเรียกร้องมานาน
จเอ่อ สรายุทธชัยคำดี
ณัฐวุฒิสุขสมฮะ
อ๋อนึกว่าอ๋อนึกว่าต้องการตัวเก่าๆกลับมา
เจ้าเบียวฮะ พี่โจให้เขาไปคุมทีมก่อนนะตอนนี้
อ๋อ ณัฐวุฒิสุขสุ่มก็ฟอร์มดีที่สุดถ้าเรียกว่า ระดับต้นๆของประเทศแล้วล่ะสำหรับกองหน้าไทย
อ่าใช่ ใช่
อาทิตย์บุตรจินดานี่ก็ติดมาอีกแล้ว
อ่า
ธีรพลเยาะเย้ย ไม่ค่อยดีนะนักเตะคนนี้
ทำไมฮะ
เขาไม่ค่อยเลสเปคคนอื่นอะ
เพราะว่า
เยาะเย้ย
ไม่ใช่นามสกุลเขาฮะ
ยิงเข้าแล้วทำท่านี้
นั่นนามสกุลเขาฮะ
<laughs> อ๋อใช่ครับ สิทธิโชคพาโส
ถ้าไม่ถอนตัวฮะ
ฮะเจนลบสัมภาวดี
อ่า
ผมว่าอ่าเรียกเด็กมาก็โอเคนะ
ใช่ใช่ใช่ถือว่าน่าสนใจ
ก็ ลอง ติดอันนี้ติดอย่างหนึ่ง สังเกตไหม
ว่า
ไม่มีตัวท่าเรือเยอะ มีแค่วรวุฒิศรีสุภานะ
ทิตาวี
กับมีทิตวี
เออ
ส่วนเกมลุกไม่มีเลย
น่าสนใจนะ
บดินทร์ไม่มีอดิศักดิ์ไม่มี คือตัวดีๆอ่ะกองกลางอะไรเงี้ยไม่มีเลย
เออ
คือไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนิชิโนะถึงไม่เลือก
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆ คือถ้าไม่มีห้าทีมที่ต้องเตะกลางสัปดาห์หรือเล่นโปรแกรมลีกแล้วทีมชาติ full team นะแล้วมาเจอกับทีมไทยลีก full team ผมว่าแม่งเป็นเกมที่โคตรมันเลย
อืมไม่มีนี่ด้วย เควินดีรมรัม
อ่าเควินก็ไม่มีเห็นไหม
เออ ถือว่าถือว่าถือว่าแปลกใจอยู่เหมือนกันนะที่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 เลือกมาอย่างนี้
อ่า ใช่เพราะว่าถ้าดูดูตามภาษีแล้วเนี่ยตัวที่เราพูดถึงมาเนี่ย ถือว่าทำจะจะทำผลงานได้โอเคกว่า
สิบเอ็ดผู้เล่นตัวหลักของของท่าเรือเลยแหละ
ใช่ใช่ใช่
ได้มีถึงเจ้ากลิ้ง
อ่าอ่าศิวกร
อ่าศิวกรจักขุประสาท
จะสุภา ก็สงสัยอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็
น่าสนใจอยู่เหมือนกันว่า
อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้นิชิโนะเลือกตัวประเภทพวกนี้มา
อาจจะลองใช้คำว่าอาจจะลองแท็กติกหรือเปล่า
ลองเนาะลองแหละเพราะว่ามันมันมีพวกระดับ A class อยู่แล้วที่ที่
อืม
ที่เขาติดใจแล้วก็ไม่รวมพวก J League ด้วย
อ่าใช่
หรือว่าไอ้มาไม่ได้อยู่แล้ว
มาไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าด้วยกฎอ่า สบคศูนย์บริหารโควิดของประเทศไทยเนี่ย
ซึ่งสุดท้ายเนี่ย ถ้าสมมุติเราต้อง ไปเตะโปรแกรมระดับชาติจริงๆในปีหน้าปุ๊บเนี่ยต้องดูว่าอาจารย์โนะเนี่ยจะเลือกเลือกยังไงเพราะว่าช่วงทุกวันนี้เลือกตัวมา
อืม
แบบค่อนข้างที่จะเหมือนกับเปิดโอกาสให้หน้าใหม่พอสมควรอาจจะเห็นอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มั่งก็ได้
ใช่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  หลากหลายหลากหลาย
แต่เพราะอย่าลืมว่าปกติเวลาทีมชาติญี่ปุ่นเขาไปแข่งอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ว่ายึดผู้เล่นชุดเดียวไง
อ่าใช่ใช่ใช่
เขามีการดึงเด็กหรือว่าอะไรมามาเล่นผสมผสานกัน
ใช่ครับเวลาแบบเราเป็นทีมในลีกไทยแล้วดึงนักเตะต่างชาติโซนญี่ปุ่นมาเนี่ย อดีตทีมชาติญี่ปุ่นแต่เล่นจริงอยู่สองนัด
ใช่ใช่ใช่
เล่นจริงอยู่สี่นัดเล่นจริงอยู่สามนัดเล่นจริงอยู่นัดเดียว
ใช่ใช่เหมือน เหมือนกับทุกคนได้ได้มีโอกาสตบเท้าได้เข้าไปลองสัมผัสเวที
ใช่ แล้วพอมีดีกรีมาติดทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยแล้วมาเล่นลีกไทยฮะ
เป็นไงอะ โอ้ของจริง
ของจริงฮะ กลับไปแล้วหนึ่งครับไมค์ฮาเฟนา
ใคร อ๋อ นี่จะเงียบ
เงียบสุดเลยฮะไมค์ฮาเฟนา โอเคเดี๋ยวตอนไปมาด
แย่เออไม่บอกใครู
รายชื่อยี่สิบสองของไทยลีกออลสตาร์บ้างดีกว่า
ไทยลีกไทยลีกออสตา ของโค้ชมาโน่นะฮะ
ของโค้ชมาโน่เริ่มจากผู้รักษาประตูครับ คุ้นมืออยู่แล้วไมเคิลฟอร์เคสกา
อ่าเหนียวอยู่เหนียวบ้างไม่เหนียวบ้าง
จากบียู อ่า
แล้วแต่กองหลังผัดกันไป
ถูกต้องฮะ คนต่อมาเป็นกำพลปฐมอัตกุลฮะจากระยองเอฟ
โอ้ โอ้คนนี้
ซี
จากใครนะฮะ
ระยอง เอฟ ซี ฮะ
ทีมที่มีเกมรับที่ดีที่สุดในไทยลีก
โดนไปยี่สิบสี่เม็ด ยี่สิบสี่เม็ดแหละ
ไม่จริงๆก็ไม่ไม่เกี่ยวครับเขาเป็นโกลที่ฝีมือดีอยู่เพราะว่าเล่นกับทีมทีมระดับสูงๆมาเยอะอยู่
ฝีมือดีฝีมือดี เกิดมาเนี่ยเขาเรียกว่าแจ้งเกิด กับโคราช
ครับ
แต่ว่าโตมาจากอะคาเดมี่ของ เอส ซีจีเมืองทอง
ไอที่เมืองทองแล้วก็กลับไปเมืองทองไหม
อ่ะแล้วก็มาชลบุรี
แล้วก็ไป
ปราการก่อนอ่ะแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กับระยอง
ปราการ ครับก็ดูดูจากทีม่ระดับพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
มาที อ่าลงฮะ
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยคุณบูลลี่เหรอ
ป้าผมพูดเฉยๆเพราะว่าโกที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ทีมที่ดัง
ถูกต้องครับ มาที่แผงหลังฮะเฉลิมพงษ์เกิดแก้วอันนี้ก็หน้าเก่าทีมชาติแต่ว่ารอบนี้ไม่ติด
ครับ ครับผม
มีอลิสซาฟิโลวิชจากสมุทรปราการนะฮะ มาด้วยควอนแตฮี
วันเดฮี
จากอาเทโรฮะ
เทโรปาร์คแทยอง
พาร์คแตฮยองพาร์คแตยองนี่มาจากไหนนะ ผมไม่คุ้นเลยพาร์คแตยองเนี่ย
จำจำไม่ได้มาจากไหน
เออผมไม่คุ้นเลย
คาริเดโมก้านี่
คาริเดมูก้าจากชลบุรีฮะแล้วก็มาร์ตินสตูเบิลจากท่าเรือ
เชลลีมาตินสตูเบิล อะไรอ่ะ เออพักพักแทยองนี่จากไหนวะ
เออพาร์คแตยองน่าสนใจนะ
เอ้ยสุพรรณป่ะ
ไม่คุ้นเลย เออเออเออ
สุพรรณป่ะใช่ไหม
คุณเอ้ยสุพรรณญี่ปุ่น
ไม่แน่ใจจำจำไม่ได้
สุพรรณแผงหลังเซนเตอร์เป็นญี่ปุ่น
พักแทยอง
เออกองกลางครับมี
รังสรรค์วิรุณ
รังสรรค์วิรุณศรีอันนี้เปิดตัวล่าสุดแล้วอยู่กับชลบุรี
คนนี้ย้ายมาชลบุรีแล้ว
เอฟ ซี แล้ว
จริงๆคนนี้เดี๋ยวพูดส่วนตัวเลยว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ผลงานดีมากนะในลีกปีนี้
อ่ะกับตราด
เล่นกับตราดแล้วก็จริงๆแล้ว ถือว่าเป็น สิ่งดีเหมือนกันเพราะว่าได้มาเจอทีมชาติไทยที่อากิระนิชิโนะได้นั่งดูด้วยถ้าสมมติฟอร์มเข้าตามันก็เปิดโอกาสให้เขาในทีมชาติรอบหน้าได้อยู่เหมือนกัน
อืม อ่าถูกต้องฮะอาจจะไป ขี่ๆกันกับเจ้าแระนิดนึงกฤษดากาแมน
ใช่ อย่างมีชาววัดวิยชาติคุ้นชื่อกันอยู่อยู่แล้ว
อ่าจากบีจี ครับ มีจอห์นบาโจจากสุโขทัยครับมีมุสตาฟาอัสซอยจากตราดฮะมีวิลเลียมเอริเก้จากพีทีประจวบครับ
จอมบาโจ อาสซอย ตราด นะครับผม
มีมิซุรุมารุโอกะจาก บี จี ฮะ
หายเจ็บมาก็เรียกเลย
แล้วก็ สหรัฐสนธิสวัสดิ์จากชลบุรี
สวัสดี
เอฟ ซี ฮะ
ผมขอขยี้ตาอีกทีครับเจ้าแจ๊บติดมาด้วย
อ่าเจ้าแจ๊บติดก่อนหน้าเจ้าหยาเอ้ยเจ้ายิมฮะ
ผมว่าเลย มันน่าจะชอบการวางบอลมากกว่า
อ่าใช่
เห็นเขาว่าเขาว่าจะเล่นชุดเนี่ยจะเอาเกมลุกหนักๆเลย
อ่า
กองหน้าเดี๋ยวเอากองหน้ากันเราพูดถึงเกมลุกเดี๋ยวดูว่ามาโน่เลือกใครมาบ้าง
ก็คิดเอาแล้วกันว่าทำไมถึงเอาสหรัฐมาโยนบอล
เพราะว่า
คุณดูกองหน้าแล้วกันครับ
ใครครับไม่เรื่อง
เลอันโดอัสซัมเซา
โอ้โห
ดราแกนวอชโควิดจากชลบุรี
โอ้อันนี้รู้มือกันอยู่แล้ว
พิทบูจากระยองฮะ
โอ้โหขอท่าขานท่าทางครับ <laughs> มีสายหน้าอีกสาย
ริคาโดซานโตสจากตราดฮะ
โอ้โหตัวอย่างหนา
บาลอสทาเรลี่จากปาการฮะเกรกฮูล่า
เกคูล่า
จากโปลิสเทโรฮะรวมไปถึงอีฟสันเมโลจากสุโขทัยฮะ
เดโร อิฟอิฟสันเวโล ผมบอก ผมบอกตรงนั้นพอดูรายชื่อกองหลังไอ้ทีมชาติไทยนะทอมเบีย ที่ตองโดพวกนี้นะผ่านการโดนไอ้พวกนี้ยิงมา มา
<laughs>
แทบจะหมดแล้วนะ
เออ
ใช่ไหมเพราะว่า
คือ เรียกได้ว่าแบบโอ้โหเมโลงี้เก๊กฮูล่างี้ ผ่านมือมาหมดแล้วอ่ะเซนเตอร์ไทยตอนเนี้ยเซนเตอร์ไทยรวมถึงแบ็คของไทยอ่ะเจอดวลกันมาหมดแล้วอ่ะ
ใช่ น่ากลัวฮะแต่ว่าก็ ติดตามได้ครับสำหรับคนที่ไปสนามได้ก็ราชมังคลากีฬาสถานแต่ถ้าใครไม่สะดวกไปที่สนามก็ไทยรัฐทีวีสี่โมงครับยิงสด
อ่าใช่ครับ วันที่สิบสี่พฤศจิกายนฮะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวมีโปรแกรม
กลางสัปดาห์
วันวัน
ตกค้าง
วันอังคารก่อน
อ่ะ
วันอังคารที่สิบก็จะมีสุโขทัยเจอกับ
สิงห์เชียงรายฮะ
สิงห์เชียงราย ที่ อ่าทะเลหลวง
ทุ่งทะเลหลวงทุ่งทะเลหลวงฮะถ่ายทอดสดทางทีสปอร์ตนะฮะ
แล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นวันพุธครับ
อ่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเจอกับระยอง
สอง
เอฟ ซี ฮะ
โอ้โหคู่นี้
ถ่ายทอดสดทางทีสปอร์ตเหมือนเดิม
ครับ แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งที่จะต้องเตะเหมือนกันก็คือสิงห์เชียงรายกับเมืองทอง
อ่า
เดี๋ยวรอดูว่าจะถ่ายทอดช่องไหน
อ่าโปรแกรมยังไม่ออก
ใช่ครับ
แต่แต่คาดว่ารู้สึกว่าน่าจะถ่ายทีสปอร์ตหมดมั้งสำหรับคู่โปรแกรมตกค้างทั้งหมดใช่ใช่เท่าที่อ่านเท่าที่ผมเห็นข่าวมานะ
คู่ตกค้างใช่ไหม ก็ถือว่าน่าติดตามครับเพราะว่า อ่าบอลมันก็ พอเข้าสู่โปรแกรมทีมชาติปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีฟุตบอลให้ดูมากนัก
อืม
ในในกรณีของฟุตบอลลีก
ถูกต้องฮะ
จะมีก็จะมีทีสองนะที่ยังแข่งอยู่
อ่ะ
ยังแข่งอยู่ ก็ติดตามได้ครับสำหรับลีกภูธรที่ที่ชอบ
อ่า
ก็จริงๆแฟนบอลอยู่เยอะอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับเพราะก็โดยส่วนใหญ่ก็เป็นแฟนบอลพื้นที่อ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นทีมจังหวัด
ใช่ใช่ใช่ ยังไงก็ เสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะพาลูกหลานไปไหนก็พาก็จูงตบเท้าก็ไปดูฟุตบอลได้
ใช่ครับ
เพราะว่า
คือสนับสนุนฟุตบอลไทยของเราดีกว่า
เออฟุตบอลไทยสมัยนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับไม่ไม่ไม่มีตีกันให้เห็นละไม่มีข่าวข่าวเสียหาย
สนุกแล้ว ไม่มีตีกัน ไม่มีตลกคาเฟ่พักครึ่ง
ด้วยความที่ว่ามันเป็นลีกอาชีพมากขึ้นนะนะก็เลยมีพิตตี้เดินไป
ถูกต้องฮะ อ่ะใช้คำว่าอ่ามัสคอตเดียว
อ๋อโอเคโอเคประจำทีม
ใช้คำว่ามัสคอต
ถือว่าเป็นสีสันในฟุตบอล
สีสันนะล่าสุดคุณบอกกับผมเมื่อ อี พี ที่แล้วว่า
ว่า
เสียเอ้ยไม่ใช่ อี พี ที่แล้วปะหรือสักสอง อี พี ที่แล้วที่บอกว่าเสียดาย
ฮะ
True Vision เวลาเขาถ่ายทอดสดแล้ววันจบพักครึ่งเนี่ย
ครับ ครับผม
เขาจะตื้อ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 แล้วเขาจะแพนสนาม
อ่าอ่า มีมีครับผม
ล่าสุดก็เรียบร้อยครับทีสปอร์ตฮะ
เป็นไงฮะ
เชียงรายเทโลครับตื้อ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 ไปเหมือนกันนะฮะ
เด่นนะ เขาเรียกว่ายังไงก็ต้องไป
ต้องไปฮะ
ยังไงก็ต้องไปมันจะไปถ่าย scoreboard เดียวมันก็เป็นไปไม่ได้
อ่า
มันก็ต้อง
แต่ผมฝากตรงนี้เลยฮะเจดำฮะ ภาคสนุกมากครับทีสปอร์ต
อาจจะเดินดี ก็สนุกฮะแล้วเผื่อเจ๊ดำมาดูเราอยู่
<laughs>
ส่งไปให้เขาดูสิ ก็หลักๆมีแค่นี้ครับก็เดี๋ยวสำหรับวีคหน้าหรือว่ามีอะไรมาพูดต่อๆไปก็เดี๋ยวจะอยู่ในคลิปอาทิตย์หน้า
อ่าใช่
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับว่าฟุตบอลไทยลีกเนี่ยถ้าคุณไม่ดูคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องครับสวัสดีครับ
ไม่รู้เรื่องฮะสวัสดีครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ JP PODcast ของเราด้วยครับ
ครับ
รวมไปถึงกดไลค์แฟนเพจครับ JP PODcast ใน Facebook ฮะ
ครับผม
รบกวนตรงนี้ด้วยครับ
ครับผม
ปั่นโค้งโค้งนี่แหละครับมาแล้วโอ้โห
ท่านกำลังฟัง JP PODcast Podcast กีฬาและอาจจะมีบันเทิง